สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะ วันนี้ก็ พามา อยู่สวนอยู่ไร่คือเก่าเนาะ พามาชมบรรยากาศยาม ช่วงบ่ายๆนะครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง แดดร้อน แต่ก็ มีลมเย็นๆเนาะ ลมเย็นๆ ธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะพาย่างไปเบิ่ง บรรยากาศ กาศใน กล้วยเนาะ ขนุน อืม บักพร้าว เห็นบ่พี่น้อง บักพร้าวยังดกเลย ย่างไปเรื่อยๆ บรรยากาศเนี่ย เห็นบ่มะพร้าว ดกแฮงพี่น้อง บรรยากาศก็ ดีเลยล่ะค่อนข้างดี